ทำให้ไม่ทัน
เออตอนเนี้ยหาว่าไปเป็นพ่อไอ้ตีน้อยไปซ้อมแม่ตีน้อยเพราะในรายการถกไม่เถียงเขาก็หลอกเราไปให้ไปนั่งโดนชี้หน้าด่า
เออ อ่า เออ
การที่ไม่ด่ากลับกลายเป็นผู้ชายค่ะกลายเป็นฉันเป็นผัวของคนที่มาชี้หน้าด่าเฮ้ยก็ดีเป็นอะไรอีกล่ะเป็นนักโทษก็แล้วฆาตกรก็แล้วขายาแต่ปีนี้เป็นแมงดาโอ้ยฉันร้องกรีดเลย
อ่า เออ เออ เออ
ไม่อยู่แล้วนะว่ากูเป็นอะไรให้พวกมึงไม่บอด
แม่จริงวันนั้นวันนั้นได้คุยอะไรกันไหมคะ
ได้เคลียร์ใจไหมกับแม่แท้ๆของตีน้อยทำไมถึง
ไม่เคลียร์ ไม่มีไม่เคลียร์เพราะเราไม่รู้จักเขา
อืม
เขาจะติดต่อสื่อสารผ่านลูกเขา
อืม
ลูกเขาอายุยี่สิบสามเราก็เลยไม่ได้เช็คประวัติคนมาสมัครงานอายุยี่สิบสามต้องไปขอใบอนุญาตผู้ปกครองนะไม่ใช่ครอบครองเข้าใจสมัย
เออ อืมอืม อืม
ฝากทนายแก้วด้วยในรายการ
เออ
สิทธิ์ความเป็นแม่ตลอดชีวิตใช่แต่ไม่ใช่สิทธิ์การครอบครองค่ะคุณ
อ่า
เดี๋ยวจะไปหาคุณทนายที่สมาคมพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ เอออ่ะแม่อย่างเรื่องราวคดีความอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไม่รู้เรื่อง เราอะแม่จะเป็นคนอ่ะอ่ะมึงมาอาจรับอายุยี่สิบสามแล้วเราต้องไปเช็คประวัติไหมเราขอแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนจบ แล้วทีนี้มันเป็นความต่อเนื่อง ที่รับเป็นลูกอ่ะเพราะเขาเห็นผีเหมือนแม่ที่แอนนาบอกอ่ะ
เออ
แอนนาทีวีพูมันจะมาบ้านบ่อย
เออ
แล้วแม่ก็จะเป็นคนบ้าไง
เออ
ก็คนบ้าอย่างฉันน่ะไม่มีประวัตินะ
อืมอืม
แล้วลูกฉันเนี่ยที่ฉันรับเป็นลูกเนี่ยเพราะมันสื่อกันทางวิญญาณ คือใครไม่รู้ก็ช่างเขาเราไม่ต้องการให้ใครรู้หรือไม่รู้เชื่อหรือไม่เชื่อ
อืม เออ
ฉันจะเป็นคนดีหรือคนเลวแต่ฉันก็ไม่เคยไปด่าใครเลย
เออ
อยู่ๆฉันก็โดนชี้หน้าด่าโดยที่รายการไม่รับผิดชอบ
อืม
ไม่ควรนะคุณ
อืม
ดีเบตเนี่ยต้องบอกฉันก่อนเอาฉันไปมัดมือชกทนายก็มาบี้เหมือนอยู่หน้าบัลลังก์ทำไมฉันไม่ปล่อยทำไมฉันไม่สอน
เออ อืมอืม
ขอโทษทีฉันทำมาหากิน ช่วยเหลือคนออกหน้าสื่อไม่ได้สร้างภาพแต่ใช้เงินตัวเองก็อาจจะบอกนักข่าวหน่อยว่าเงินกูนะกูไปช่วยตรงนี้แล้วทำไมล่ะเออแล้วฉันต้องมาถูกด่าโดยที่ฉันรับเด็กคนหนึ่งไม่ใช่เด็กนะเขาเป็นหนุ่มเขาพร้อมจะมีครอบครัวเขาต่อสู้
อืม อืม
คือ เอาง่ายๆตีน้อยเขาต้องการเป็นผู้ชายปกติ
อ่า
แล้วแม่ผู้ให้กำเนิดมาแฉลูกว่าปัญญาอ่อนจิตเวชทนายเสริมพิธีกรส่ง
อืม
แต่ฉันต้องโวยวายแล้วแหละ
อืมอืม
คือใครคอมเมนต์ว่า ฉันเป็นเสียมารยาทด่าฉันฉันให้ชี้หน้าด่านะเข้าไปดูถกไม่เถียง
เออ แม่แม่แต่ว่าวัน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 นั้นที่เจอกันเขาเขาจะมีดำเนินคดีกับแม่ด้วยใช่ไหมเรื่องอะไรบ้างคะเออ
อ๋อเขาแจ้งความไว้ที่สน.หลักสองเราก็ไปรับทราบข้อกล่าวหา
เออ
แจ้งความอะไรแม่
แจ้งความอะไรบ้างแม่
แจ้งความว่าเราไป ไปหมิ่นประมาททางโซเชียลเพราะวันนั้นน่ะ
เออ
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
เขาเอาในหน้าข่าว
ที่ได้มาร่วมงาน ในวันนี้นะครับ
เขาเอาในหน้าข่าววันปิดกล้องหนังหอแต๋วแตก
อ๋อวันที่เราสัมภาษณ์
แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้นั่นเป็นเดือนตุลา
ฮัลโหลครับอ่า ไมค์นี่ก็ใช้ได้เนี่ย
ก็มีคนไปบอกเขาคนหนึ่ง
ต้องมีคนไปบอกเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เกมไป
ก็คนไปประสานงาน
เกมรู้ละ
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ
เออ
ว่า
สวัสดี
เขาเริ่มละตายละ
ขอ
ชาวบ้านนะครับชุมชนสวัสดีพี่นะ
เสียงมันได้ไหมอ่ะ
เสียงไม่ได้เนาะ
เสียงเขาหอน
มันตีกันมันตี
เสียงมันไม่ได้เลยเนาะ
เออไม่ได้ไม่ได้มันหอน
กัน
พี่เกมพี่เกมบอกเขาว่าอย่าอย่าอีกสักสิบนาทีได้ปะโอเคโอเคอ่ะแม่
อ่า คือเราไม่ได้ซีเรียส
ค่ะ
ว่าโดนแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทอันนี้ทุกคนก็รู้
อืม
คนอ่านข่าวก็รู้แต่วันนั้นมันเป็นการตอบคำถาม
อืม
แล้วทีนี้นักข่าวอะทุกช่องแหละเขาก็ต้องทำใส่ซาวโดยเฉพาะอีจันบันเทิงซาวแม่งหัวใจจะวายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่แบบเขาบีบคอเอาน้ำกรอกปะอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุผลที่แม่รับตีน้อยเข้ามาในบ้าน
อ่า อ่า อืม
รับโดยที่คุณทนายก็มาถามว่าบ้านแม่มีกี่คนอีฉันไม่ใช่กระเทยพูดโรคจิตหรือว่าอดกินเด็กนะ
อืม
ดูหน้างานด้วยไขว้ขากันแทบ
อืม
น้ำเดินน้ำแตกกันนู่นถ้าอยากได้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องไปหลอกเด็กปัญญาอ่อนแล้วทีนี้ทางรายการเขาตกใจ
เออ
หนังคนละม้วนเพราะไปแจ้งความว่าฉันใช้อำนาจครอบงำบงการเอาไปทำคอนเทนต์บวช
เออ เออ อ่า
แล้วเขาบอกว่าการทำคอนเทนต์บวชทำให้ยอดเท่านี้
อืม
เฮ้ยอันนี้เป็นเน็ตไอดอลมาตั้งนานแล้วหนีมาห้าเฟสก็แปดแสนกว่า TikTok ก็หกแสนกว่าต้องมาอาศัยไอเด็กที่มัน มาขออาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อสร้างคอนเทนต์เพิ่มยอดอะเหรออุ้ยถอนใส่บัวลาเลยนะเนี่ยฟังแล้วสม
อ่าคือ
และจริงๆแม่ได้คุยกับตีน้อยยังครับผมกับเรื่องราวที่มันบานปลายขนาดนี้
เพช ฮะ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับแม่ตีน้อยทะเลาะกับแม่ตัวเอง
ไม่ไม่แล้วเราได้คุยกับตีน้อยยัง
ได้ได้บอกตีน้อยอ่ะ
ไม่ได้บอกเขาจัดการของเขาเองเพราะเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไง
อืม
ก็คือตอนนี้
แต่แม่เขาต้องการให้เขาเป็นเด็กปัญญาอ่อน
วันนั้นมีการฟ้องกลับด้วยใช่ไหมคะ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเราจะเริ่มไป ขอความเป็นธรรม
จ้ะ
ตามหน่วยงานที่ออกบัตรบัตรผู้พิการของผู้ชายคนหนึ่งที่อายุยี่สิบสามยกเลิกบัตรมาแล้วแต่ทางหน่วยงานออกให้แล้วไปโชว์ในช่องใหญ่รายการถกไม่เถียงด้วย
อืมอืม
เฮ้ยโชว์ไม่ปิดหน้าผู้ชายคนนั้นคนนั้นเขาเสียหายนะ
อืม
เออ
แล้วจริงๆจริงๆเขา
โดยที่บัตรนี้ยกเลิกไปแล้วเขาต้องการมีเมียปกติ
จริงๆเขาสติสัมปชัญญะครบถ้วน
ตอนตอนนี้ถือว่า
ก็ไม่รู้แหละ
อ่ะ
ไปดูในรายการเขาตอบรู้เรื่องกว่าทนายกว่าแม่เขาอีก
อ่
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือตีน้อยยังอยู่กับแม่ถูกไหมคะ
า
อยู่กับ
ก็อยู่เพราะเขาคือถ้าไม่อยู่กับแม่ถ้าเขาเจอผู้หญิงดีๆสักคน
อืม
เขาก็จะไป
อ่า
เข้าใจไหม
อ่า
ว่าเขาจะขอ ออกจากการเป็นเด็กปัญญาอ่อนของแม่เขา เขาจะบอกทุกคนว่าผม
โตแล้ว
ฉันต่อสู้ไม่ใช่ตัวเองฟ้องฉันมากี่ข้อหาก็ได้ แต่ฉันสู้เพื่อจารุวัฒน์เนี่ย เพื่อตีน้อยเขาจะได้เป็นผู้ชายปกติเขาเคยไปมีแฟนแล้วแล้วแม่เขาไปแฉอย่างเงี้ยแฟนเขาก็ดังเขาก็ขายงานกันลงคลินิก
อืมอืม อืม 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 อืมแม่แม่แม่เคยคิดไหมว่าแบบเอ๊ะหรือว่าแม่ยอมตัดตีน้อยไปเลย
ยอมคืนให้เขาไป
จะได้แบบเออจะได้มันจะได้จบปัญหานี้
ไม่ใช่ว่าคืนหรือไม่คืนเธอเข้าใจผิดแล้ว
อ่ะ
จะคืนฉันให้คืนในรายการแล้วแต่เขาไม่ได้เอาถุงเอาตะกร้ามาใส่
อ๋อ
คือการคืนตีน้อยเขาต้องเอาโซ่มาล่าม
อืม
เพราะมันต้องลากไปแบบทาสตีน้อยมันบอกว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นทาส
อ่า
ถามมันเองมันเป็นคนเป็นผู้ชาย
อ๋อ
ก็คือ
ที่พร้อมจะดูแลครอบครัว
คือคือตี
ก็คือตี
ก็คือก็คือตีน้อยไม่
น้อยเขาเขา
น้อยอยากอยู่กับแม่สี
อยากกลับ
ไม่อยากกลับ
ตาง
ไม่อยากกลับไปหาแม่จริง
ตีน้อยเขาไม่ได้อยากกลับไปอยู่ในครอบครัวเขา
อืมอืม
อืม
แล้วเขาแล้วแม่เป็นรับเคสช่วยเหลือเธอเข้าใจไหม
อืมอืม
การช่วยเหลือของฉันปรึกษาสามีปรึกษาญาติพี่น้องฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้าน
อ่าฮะ
อืม
ฉันปรึกษาแล้วแม่ตีน้อยโทรมาด่าตั้งแต่วันแรก
อืม
สามารถส่งหมายมาที่อยู่ฉันได้แต่ปักหมุดมาบ้านฉันไม่ได้
อืม
อืม
ไปแจ้งรายการว่าฉันขังไว้ไปแจ้งคนในตลาด
อืม
ๆอ๋อเขาเอามาใส่ร้ายเรา
อันนี้แหละ
อ่า
อ่า
คือแต่งเรื่องทั้งหมดเขาเรียกอะไรอ่ะลูก
อ่า อ่
อ่า
อืม
า
จริงๆแม่อยากจะฟ้องกลับไหมครับ
ไม่ได้อยากฟ้องกับใครแต่อยากให้เพราะเราไม่อยากให้บาปตกอยู่ที่ตัวเด็ก
อืม
อ่า
ในการเกิดอย่ามาดูว่า ความเป็นแม่นี่จะบริสุทธิ์แล้วใครทนายที่มาพูดว่าสิทธิ์ความเป็นแม่ตลอดชีวิตใช่แต่ไม่ใช่สิทธิ์ครอบครอง
อืม
สิทธิ์ปกครองนะคุณคุณทนายเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปชี้แจงที่อนุสาวรีย์
อืม อืม
อย่าง
อืม
เพราะคุณทนายบี้แม่ในรายการ
วันนี้เนี่ย อ่า
อืม
อย่างวันนี้ตีน้อยคือทำอะไรในอยู่ในบ้านเราครับทำหน้าที่อะไร
ตีน้อยอะความจริงไล่ออกจากบ้านตั้งนานแล้วพอแม่เขาโทรมาเสียงดัง
อ่าอ่า
เออ
พี่ชายเขาโทรมาแล้วที่บ้านฉันอยู่เงียบๆถามนักข่าวสิ
อืม อืม
พอไปเนี่ยฉันจะอยู่กันเงียบๆ
อืม
แล้วเขาทำ
แล้วที่
เขาทำหน้าที่อะไร
ตีน้อยก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่
เขาอยากล้างจานอยากถูบ้านอยากไหว้พืระแต่ส่วนมากเขาจะเก็บตอนนี้เขานั่งสมาธิ
อ ม อืม
ละ
แม่รู้สึกไงบ้างว่าการที่เราช่วยเหลือคนแต่คนไปตีความผิดว่าเราไปหลอกเด็กมาอย่างเงี้ยแม่รู้แม่เสียใจไหม
อืม
ไม่ไม่เรื่องเสียใจไม่มีนะเพราะเราชินกับคนความคิดต่ำมาเยอะแล้ว
อืม
เพราะเรารู้อยู่ว่าสภาพสังคมเราอ่ะมันขี้อิจฉากันแม่เข้าใจเพราะแม่ก็อยู่ที่นี่
อืม
แต่ ถ้าถ้าเก๋าจริงเจอต่อหน้ากูจะเตะให้ร่วงเลย
อ๋อ
แม่ไม่มีคำอธิบายนะ
อ่าอ่า
อืม
เพราะแม่ไม่ใช่คนดีแล้วฉันไม่ต้องการเป็นคนดีด้วยแต่เดี๋ยววันที่หกนี้เราก็ มีเงินนิดหน่อยไปดูแล เด็กหญิงบ้านราชวิถีค่ะสามร้อยสามสิบคนต่อไปก็จะช่วยเหลือแต่เด็กหญิงละช่วยเหลือเด็กชายเดี๋ยวมันก็มาถามนึกว่าเราจะเอามาทำอะไรโอ้ยอันนี้เป็นเป็นหมื่นแล้วมั้งหนู
เออ
แต่ว่าเดิน
ถ้าด่าร้อยเคเนี่ยไม่รู้สึกหรอก
เดินหน้าทำความดีไม่สนคำคอรหา
มันน่าโมโหไง
อืม
อ่า
อืม
จะไปสนจะไปสนมันทำไมเจอ
ไม่ความ
เออ
หน้าก็เตะปากแม่งไปสิ
เออทำดีไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
เออ ก็เหมือนกันไปฟ้องโซเชียลเท่าไหร่สองหมื่นเตะปากก็สักหมื่นเดียว
อืม เอออ่ะ
จะไกลเกลี่ยกับแม่ตีน้อยไหมถ้าแบบว่าถ้าพี่
ไม่ เราไม่รู้จักคนนี้
อ่า
แล้วเราจะไม่มีวันรู้จัก
อ่ะโอเค
อ่า
เราไม่จำเป็นต้องรู้จัก
เออ
คนที่ทำลายลูกตัวเองได้ขนาดนี้
อ่า
ฉันไม่จำเป็นรู้จักฉันไม่รู้จักด้วย
โอ
โอเคนะแม่นะ
ฉันไม่เคลียร์ไม่อะไรทั้งนั้นแหละ
อ่า
ฉันไม่ผิด
เพราะฉันสู้เพื่อผู้ชายคนหนึ่งเขาจะมีครอบครัวแบบผู้ชายปกติเขาจะลาออกจากการเป็นเด็กปัญญาอ่อนของแม่เขาได้ไหม
อืม
นี่
อืม
มาด่าเขาทำไม
อืม
ถ้าพวกเธอโดนมั่งแล้วจะรู้
อืม